นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ยิ่งรักยิ่งแค้น ตอนที่ 13 ถึงแม้ผลไม้ที่ได้มาจะทำให้ภัสสรรับประทานได้มากขึ้น แต่เมื่อมีสิ่งที่ทำให้ร่างกายผิดปกติไป เธอก็พอจะเดาได้และรู้ดี เธอคิดว่า มันก็แค่อาการของคนที่เป็นโรคกระเพาะ แต่เธอไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้มาก่อน ร่างกายของเธอกำลังจะเปลี่ยนไป อาการวูบวูบวาบวาบเหมือนจะเป็นลม อาการเวียนหัว อาการอาเจียน อยากจะอาเจียนตอนเช้า บวกกับประจำเดือนที่มาผิดปกติไป ทั้งที่มันไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อนเลย จะว่าเครียดก็เครียด แต่เพื่อความแน่ใจเธอควรไปตรวจให้รู้ดำรู้แดงไปเลยดีกว่า ดีกว่าปล่อยให้ทุกข์ใจ แม้จะทำใจอยู่นาน แต่ถ้าไม่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ปล่อยให้ร่างกายขาดการบำรุงที่ถูกต้อง มันอาจจะสายเกินแก้ คุณหมอวัย40เศษหน้าตายิ้มแย้มตรวจร่างกาย ไถ่ถามเธออย่างละเอียด มีการเจาะเลือดเธอไปตรวจ และฟังผลในไม่กี่นาทีต่อมาผลที่ได้นั้นก็คือ คุณภัสสรอย่างที่หมอสงสัยนั่นล่ะค่ะ คุณกำลังตั้งท้องนะคะ ถ้าจากที่หมอรู้วันสุดท้ายที่เมนของคุณมา จนถึงตอนนี้ก็น่าจะท้องได้ประมาณ8สัปดาห์แล้วล่ะค่ะ คุณหมอพูดด้วยรอยยิ้ม ที่ยิ้มทั้งดวงหน้าและดวงตา ผิดกับคนฟังที่หน้าซีดเหมือนกระดาษดับเบิลเอ หมอยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ทำเรื่องฝากท้องซะเลยก็แล้วกัน หมอจะจัดยาบำรุงครรภ์ให้ อ้อ อย่าลืมบอกคุณสามีของคุณ ให้ดูแลคุณให้ดีด้วยนะคะ มาคราวหน้าก็มาด้วยกันจะได้คอยดูแลกัน คุณหมอก้มหน้าจดอะไรยุกยิกในแฟ้มประวัติ ไม่ได้สังเกตสีหน้าของคนไข้ที่อยากได้ยาลม ยาดม ยาหม่อง อะไรก็ได้ ที่จะทำให้เธอไม่เป็นลมล้มลงไปตรงนี้ แม้ว่าจะทำใจเอาไว้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่คิดมันจะเป็นจริง คุณภัสสรเป็นอะไรไปคะ พยาบาลที่เผอิญเดินเข้ามาในห้องของแพทย์หญิงสังเกตเห็นจึงแตะไหล่เธอเขย่าเบาๆ คุณเหมือนคนจะเป็นลมเลย นี่เธอไปเอายามาสิ พยาบาลวิ่งกันวุ่น ภัสสรถูกประคองออกมานั่งในที่โล่งๆ ปล่อยให้พยาบาลช่วยกันพัดวีให้ เกือบชั่วโมงกว่าที่เธอจะเดินเหมือนลอยได้ ออกมาจากโรงพยาบาล จะทำยังไงดี เธอนั่งกุมขมับอยู่บนเตียง พูดไม่ออกคิดไม่ออก ได้แต่กอดเข่าซุกหน้าอยู่อย่างนั้น รู้สึกหนาวทั้งที่ยังสวมเครื่องแบบ ชุดสูทเครื่องแบบของทางบริษัทที่เธอทำงาน สีหน้าซีดเผือด เพราะไม่คิดเลยว่าจะจัดการกับเรื่องที่เกิดนี้อย่างไรดี แน่ละ เธอไม่ได้รังเกียจเลือดเนื้อของตัวเอง แต่การมีลูกคือเรื่องใหญ่ เธอต้องดำเนินชีวิตอย่างไรต่อไป ลูกจะเข้าใจเธอหรือเปล่าที่มีเธอเพียงคนเดียว มีแต่แม่แต่ไม่มีพ่อ แล้วคนที่ต้องใช้ชีวิตลำพังจะเดินต่อได้ยังไง จะทำยังไงดีล่ะ คนจะเป็นแม่คนคิดไม่ตก ไม่รู้จะคิดอะไรยังไงได้แต่ถอนใจ ไม่ทันคิดอะไรมือบางก็ลูบหน้าท้องต่อไปอย่างมึนงง มาทำไมละตอนนี้ลูกจ๋า มาลำบากกับแม่หรือไง ถามแล้วแต่ไม่มีคำตอบรับ ยิ่งทำให้เธอถอนหายใจหนักๆ ยังไงยังไงก็ต้องเลี้ยงลูกของแม่ให้ดีที่สุด นี่ถ้าคุณป้าปานีรู้ว่าเธอท้องแล้วก็จะต้องหาทางพาเธอกลับไปบ้านสวน ไปอยู่ด้วยกันแน่ๆเลย แล้วถ้าเธอต้องกลับไปจริงๆ เธอจะทำอย่างไรดี จะทนเห็นหน้าของใครบางคน ไหวหรือ หรือเธอจะหนีไปหนีไปเรื่อยๆอย่างนี้ล่ะ คิดจนปวดหัว ผ่านเครียด แม้จะปวดหัวแม้จะเครียด แต่เธอก็รู้ว่าเธอคงไม่สามารถทำร้ายลูกที่ต้องการสารอาหารเพื่อการเจริญเติบโต ด้วยเหตุนี้เองเธอก็ตระหนักได้ว่าเธอควรจะกินอาหารที่มีประโยชน์สำหรับตนเองและเพื่อลูก คิดได้ดังนั้นจึงเข้าแอปพลิเคชันที่มีมากมาย ซื้ออาหารมาบำรุงบำเรอเพื่อทารกในครรภ์เลือดเนื้อเชื้อไขที่เธอเชื่อว่าลูกจะรักเธอที่สุดมากกว่าพ่อของเขา หรือไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของเขา ภัสสรที่ยังเข้าใจว่าเชษฐ์วิรุธเอาคนอื่นมาข่มเหงเธอ คิดอย่างปวดร้าว น้ำตาพาลจะซึม ก่อนจะสะบัดหัว ไม่คิดให้เครียด เพราะตอนนี้เธอจะเครียดไม่ได้ เธอต้องทำใจให้มีความสุข คิดได้ดังนั้นจึงปาดน้ำตาออกจากแก้มนวล ก่อนที่เธอจะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อตัวเธอและลูกที่กำลังจะเกิดมา รู้อยู่ว่าเธอคงปิดเรื่อง เรื่องที่เธอท้องไม่มิด แต่จะให้กำจัดเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ เธอก็ไม่ใจร้ายถึงขนาดนั้น เด็กไม่ได้รู้เรื่องของผู้ใหญ่ อาหารมาส่งแล้ว มีทั้งพะโล้ขาหมู มีทั้งแกงเลียงกุ้งสด มีทั้งปลาทับทิมทอดกระเทียม ข้าวสวยร้อนๆ จะเลือกกินอะไร ส่ง ตอนที่สั่ง สั่งมาแบบไม่คิด นี่ไม่ใช่ของที่เธอเคยชอบ แต่เป็นของที่เชษฐ์วิรุธชอบต่างหาก ทำไมเธอถึงสั่งแต่ของที่เขาชอบล่ะ จะบ้าไปแล้วหรือไง คิดอย่างขัดใจแต่กลิ่นของอาหารก็ทำให้ท้องของเธอร้องประท้วง มื้อนั้นจึงกินได้มากผิดวิสัย ยังเหลือมากพอเอาไว้อุ่นกินมื้ออื่น รู้ตัวอีกทีเธอก็กำลังแทะแอปเปิ้ลกลิ่นหอมรสหวาน หมดลูกชนิดแทบจะแทะเมล็ด แล้วจึงทิ้งขยะ ยกมือลูบท้องป้อยๆ อาการเหมือนกำลังเข้าไปอยู่ในห้วงแห่งความคิดที่เพ้อฝัน ที่จะมีเพียงเธอและลูก หวังว่าลูกคงไม่ดื้อกับแม่นะ ลูกจะไม่ทำร้ายหัวใจของแม่ใช่ไหม ลูกจะไม่ใจร้ายเป็นซาตานเถื่อนเหมือนพ่อ ไม่ใช่สิ เหมือนคนบ้าคนนั้นใช่ไหมจ๊ะ ถอนใจอย่างอ่อนระโหยโรยแรง ไม่รู้เลยว่าเธอจะสามารถปกปิดเรื่องนี้ไว้ ได้อีกนานสักแค่ไหน แต่เธอก็จะพยายามปิดเรื่องนี้ไว้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเธอ คงทำใจไม่ได้ที่จะต้องพบกับคนคนนั้น คนใจร้าย จิตใจเถื่อนคนนั้น ส่วนทางบ้านสวนต้องแตกตื่นเพราะ ต้องหามคนที่ถูกทำโทษอยู่ในห้องใต้บันไดออกมาเข้าโรงพยาบาล ทั้งที่เพิ่งถูกทำโทษไปเพียง ไม่ถึง2 สัปดาห์หมอบอกว่า อาการของณัฐวริศ มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด ไข้จึงขึ้นสูง ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลหลายวัน ข่าวทางภัสสรก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แม้นักสืบจะหาข่าวไม่ได้ในทีแรกว่าเธอป่วยเป็นอะไร แต่ในภาพเขากลับเห็นว่าเธอมีสีหน้าซีดเซียว จึงได้จัดซื้ออาหารเสริมไปให้ ทว่า รังนกคอลลาเจน ซุปไก่สกัด ผลไม้ที่เธอชอบ และนม เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แต่พอเวลานานเข้า นักสืบคนเดิมก็รีบบอกข่าวที่น่าตื่นเต้นให้เขาได้รู้ คุณต้องไม่เชื่อผมแน่คุณเชษฐ์ อะไร มีอะไร เขาถาม น้ำเสียงออกจะดุดัน ก็คุณภัสสรนะสิ ผมไปดูข้อมูลมาให้แล้ว ที่โรงพยาบาลนั่น นักสืบตัวร้ายข้ามเรื่องที่จ่ายใต้โต๊ะให้พยาบาล ทำให้รู้ว่าหญิงสาวกำลังตั้งครรภ์ จบแล้วนะคะ ยิ่งรักยิ่งแค้นเนาะ ตอนที่ 13 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ แต่ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยก็แล้วกันนะคะ ตาจะได้มี เงินเดือนเนาะ หวังว่านะคะ เพราะว่ายอดวิวก็ไม่ได้เยอะเนาะ แปลว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆก็ไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่เนาะ แล้วส่วนคนเก่าๆก็ไม่ได้กลับมานะคะ เอาเป็นว่าขอบคุณ ล่วงหน้าสำหรับคนที่ช่วยเหลือตาก็แล้วกันนะคะ ขอให้บุญกุศลที่คุณทำเนี่ยกลับคืนไปที่ตัวคุณนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ